พระพุทธศาสนาในยุคสามก๊กครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ เราก็กลับมาอีกแล้วนะ <laughs> ห่างหายบ่อยเหลือเกินครับ หัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาในยุคสามก๊ก ซึ่งผู้ฟังณตอนนี้หลายๆท่านเชื่อว่าก็คงจะค้านแล้วว่า มีเหรอ ไม่มี เพราะว่าในสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนที่เราอ่านกันนะครับ การกล่าวถึงพระพุทธศาสนามีอยู่ราวๆสองจุดก็คือการดูตัวของเล่าปี่ณวัดกำลอ แล้วก็เรื่องของหลวงจีนเผาเจ้งที่ว่าสวดมนต์ให้กับกวนอูหลังจากกวนอูเป็นวิญญาณพยาบาทนะครับ แต่ทีนี้คือคือในนั้นมันไม่มีด้วยความที่ว่ามันเป็น วรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นในเชิงประวัติศาสตร์ครับ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความมันก่อนนะครับว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยครับเข้ามาในแผ่นดินจีนในสมัยของพระเจ้าฮั่นหมิงตี้ครับ ก็เดินทางจากบริเวณแคว้นคันธาระทางอินเดียตอนเหนือๆหน่อยเข้ามาสู่ประเทศจีนครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากว่าพระเจ้าฮั่นหมิงตี้เนี่ยครับทรงมีสุบินนิมิต ฝันว่ามี พระพุทธรูปทองคำเวียนอยู่เหนือพระราชมณเฑียร ก็เลย สั่งให้คณะทูตไปออกตามหาเนี่ยไปดูซิว่ามาจากทางไหนอะไรยังไงเรื่องของพระพุทธรูปนี่เออทางคนจีนเขาเชื่อว่าเป็นพระ เป็นพระพุทธรูปเนี่ยนะเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่มาเข้าฝัน ก็สั่งให้ออกไปตามหา คณะทูตก็ไปถึงบริเวณแคว้นคันธาระเนี่ยฮะในภาพบริเวณอินเดียตอนเหนือก็ไปเจอกับ ลัทธินี้ก็คือไปเจอกับศาสนาพุทธนะครับ แล้วก็ได้พบกับพระภิกษุสองรูปก็คือพระกัสยปะมาตังคะและพระธรรมรัตโคพรก็นิมนต์สองท่านนี้มาท่านก็เอาพระตรงพระไตรปิฎกเอาคำพงคัมภีร์อรรถกถงอรรถกถาขนกันเข้ามาเดินทางมาจนมาถึงเมืองจีน พระเจ้าฮั่นหมิงตี้ก็ดีพระทัยมากเลยว่าโอ้โหได้เจอสิ่งที่ฝันละก็นิมนต์ท่านมาอยู่แล้วก็สร้างวัดถวาย ทีนี้ขณะที่เดินทางมาเนี่ยครับได้ใช้ม้าในการเดินทางครับม้าขาว ด้วยความที่มันแบกพระไตรปิฎกเดินทางจากคันธระนะครับข้ามทะเลทรายโกบีข้ามนั่นข้ามนี่มาจนถึงเมืองหลวงได้ท่านก็เลยถวายวัดและวัดที่ถวายเนี่ยตั้งเป็นชื่อม้าตัวนั้นเสียก็คือให้เรียกว่าวัดแปะเบยี่หรือวัดม้าขาวนะครับโดยวัดแปะเบยี่เนี่ยก็นี่ก็คือมียังมีรูปของตัวม้าขาวอยู่นะครับอันนี้เป็นภาพจากผมไปขโมยมาจากในเน็ตนะครับทีนี้ก็ด้วยความที่พระพุทธศาสนานะครับเข้ามาในเมืองจีนด้วยพระอุปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์แต่ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประชาชนชนชั้นล่างเลยชาวบ้านก็เลยยังนับถือเต๋านับถือขงจื้อกันอยู่ไม่ได้มาสนใจว่าอะไรศาสนาจากตะวันออกเออเรื่องของเขาเอาแล้วจากตะวันตกก็เรื่องของเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ส่งผลให้ศาสนาพุทธเนี่ยครับเผยแพร่อยู่แค่ในกลุ่มของชนชั้นสูงเท่านั้น แต่ทำไมพุทธศาสนาถึงกลับมาแพร่หลายในคนจีนได้ในในเวลาต่อมาที่เราจะได้รู้จักกันในชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายานหรือนิกายเถรวาทต่างๆที่อยู่ในจีนเนี่ยนะครับสาเหตุมันเกิดจากความที่ว่า อ่า มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ขออนุญาตไม่สปอยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ในตอนท้ายของคลิปเข้ามาเผยแพร่ ประจวบกับว่าถ้าท่านจำกันได้ในช่วง สมัยของราชวงศ์ฮั่นตอนปลายหรือช่วงสามก๊กของเราเนี่ยครับ มันเกิดความวุ่นวาย เกิดการสู้รบปรบมือแย่งชิงความโกลาหลอะไรต่างๆ บ้านเมืองวุ่นวายมากเลยครับ อาจารย์เสถียรโพธินันทานะครับ นักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ได้เสนอไว้ว่า
พุทธศาสนาได้แพร่หลายในชีวิตประชาชนสามัญเพราะว่าประชาชนต้องได้รับการทุกข์เข็ญจากการทำสงครามไม่เว้นแต่ละเดือนไม่พลาดแต่ละปีได้รับความทุกข์ทนหม่นหมองเหลือเกินทุกคนก็ต้องเสาะแสวงหาที่พึ่งทางใจมาดับร้อน และเวลานั้นน่ะที่ว่าปรัชญาคำสอนของจีนไม่สามารถจะดับร้อนได้ก็เพราะเหตุว่าการทำสงครามกลางเมืองอย่างเป็นกรียุทธขนาดนั้นแสดงให้เห็นว่าคำสอนขงจื้อใช้ไม่ได้แล้วเพราะไม่สามารถที่จะดึงใจผู้ขุนพลและเอาชนะใจผู้นักปกครองทั้งหลาย ให้เข้ามาดำเนินตามครรลองแห่งธรรมะของขงจื้อได้เนี่ยทุกคนก็หันหลังให้แก่คำสอนขงจื้อหมด จึงได้ต้อนรับพุทธศาสนากันเหลือเกิน
ครับ ก็อย่างที่อาจารย์เสถียรท่านได้พูดไว้นะครับ และทีนี้ถามว่ามีหลักฐานอะไรที่บอกว่า เฮ้ย ประชาชนในยุคสามก๊กหันมานับถือพุทธศาสนา ก็ไม่ค่อยมีหลักฐานนะครับ แต่เท่าที่ค้นพบก็จะมีเรื่องของโจสิทธิ์ อ่า เราทุกคนนะครับรู้จักโจสิทธิ์กันดีครับ โจสิทธิ์เป็นนักดนตรี นักกวี นักปราชญ์ที่มีความรู้ความสามารถสูงส่งเหลือเกิน ผลงานของเขาในยุคสามก๊กที่เราจะคุ้นเคยกันมากเลยคือบทกวีเจ็ดเก้าว่าด้วยเรื่องของถั่วที่ทำร้ายถั่วด้วยกันเอง แถมยังเอาฟืนซึ่งเป็นรากมาจากรากของถั่วครับมาเผาเร่งไฟฆ่ากันเองอีก เออ ทั้งๆที่เกิดจากรากต้นเดียวกันแท้ๆ ที่โจสิทธิ์ได้แต่งถวายกับพระเจ้าโจ เอ่อ ตอนนั้นยังเป็นวุย วุยอ๋องอยู่นะฮะ วุยอ๋องโจผี อีกทั้งโจสิทธิ์ยังมีผลงานทางด้านการกวีและอะไรอื่นๆอีกมากมาย แม้ว่าเขาจะพยายามไม่ค่อยเล่นการเมือง แต่กระนั้นการเมืองก็ยังกลับมาเล่นเขาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสังหารเอียวซิ่วผู้รู้ทันใจโจโฉมากเกินไปนะฮะ อาจารย์เอียวซิ่วนี่เป็นอาจารย์ของโจสิทธิ์ และอื่นๆอีกมากมายที่โจสิทธิ์โดนรังแกโดนอะไรต่างๆนานามากมายหลังจากพ่ายแพ้ในสมรภูมิทางการเมือง กระนั้นครับในเชิงศาสนาเนี่ยครับโจสิทธิ์ก็เป็นคนที่เป็นอัจฉริยภาพและถูกยกย่องให้เป็น คนคนแรกนะครับที่แต่งดนตรีทางพุทธศาสนาประกอบกับ บทสวดมนต์คือเป็นเรื่องของการสวดมนต์เป็นทำนองครับ หลักฐานในทันโมทยานรัตนวนาหรือฝ่าว่านจูหลินนะครับได้กล่าวว่าทุกครั้งที่โจสิทธิ์อ่านคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจะขบคิดใคร่ครวญและเห็นว่าเป็นยอดของธรรมะจึงแต่งบทสวดเป็นทำนองเพลงผู้คนใช้สวดสืบต่อกันมาจนกลายเป็นแบบแผนเขาเคยไปเที่ยวเขาอี้ซานบัดดลได้ยินเสียงธรรมคีตาดังกลางอากาศแจ่มใสไพเราะทำให้ชื่นชมศรัทธาฟังคนเดียวอยู่นานและเหล่าบริวารก็ได้ยินโจสิทธิ์ซาบซึ้งในสาระเข้าถึงแก่นธรรมจึงเลียนแบบคีตานั้นแต่งบทสวดและทำนองของจีนขึ้นกลายเป็นแบบแผนแก่ยุคหลังบทสวดมนต์ภาษาจีนพร้อมทำนองจึงเริ่มต้นขึ้นในครั้งนั้น หรืออย่างในหลักในอี้หยวนนะครับของหลิวจิ้งซูก็ได้กล่าวไว้ว่าตันซื่ออ๋องโจสิทธิ์เที่ยวภูเขาบัดดลได้ยินเสียงสวดมนต์ดังกลางอากาศกังวานไปไกลเขาจดบันทึกไว้ถือว่าเป็นเสียงของเทวดาพวกนักพจน์เต๋าแต่งเลียนแบบเป็นเสียงสะท้อนสนองกลับก็ข้อมูลตรงนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากหนังสือร้อยหนึ่งคำถามสามก๊กของอาจารย์ถาวรสิกขโกศลท่านแปลมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงอัจฉริยภาพทางด้านกวีของโจสิทธิ์เพราะว่าการจะเอาบทสวดมนต์ซึ่งก็เป็นหลักธรรมอันลึกซึ้งอยู่แล้วมาเข้ากับจังหวะของทางการดนตรีซึ่งต้องอาศัยความรู้ในด้านดนตรีอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเสียงการว่าเนี่ยลงวรรคนี้คำมันต้องปิดคำมันต้องมีเสียงมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงได้เนี่ยมันคือมันเป็นเรื่องยากถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่ได้คนที่เก่งทั้งในเชิงอักษรศาสตร์ทั้งจีนทั้งภาษาสันสกฤตทั้งภาษาจีนคนที่เก่งในเชิงหลักธรรมและคนที่เก่งในการดนตรีมาประกอบรวมกันอยู่ในคนคนเดียวเนี่ยฮะจะไม่สามารถเกิดบทเพลงเหล่านี้ขึ้นมาได้เลยนะครับก็สิ่งนี้ก็เลยแสดงถึงอัจฉริยภาพของโจพีเอ่อของโจสิทธิ์อีก ได้เลยสิ่งเหล่านี้ก็เลยแสดงถึงอัจฉริยภาพอ่าที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะกวีของโจสิทธิ์นะครับ กระนั้นก็อาจจะมีผู้ค้านออกมาอีกว่าเฮ้ยโจสิทธิ์นี่ก็ลูกลูกชายของโจโฉวุยอ๋องแห่งวุยก๊ก มันก็คงเป็นธรรมดามั้งเขาก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงแหละที่จะได้รู้จักกับพระพุทธศาสนาเพราะผมบอกไว้ตอนต้นว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเรื่องของชนชั้นสูงนะครับใช่ครับก็ตรงนี้ก็อาจจะไม่เถียงมาก ครับแต่ทีนี้ครับในบริเวณเจียงหนานหรือแคว้นกังตั๋งของซุนกวนนะครับกลับปรากฏเรื่องราวทางพุทธศาสนาที่น่าอัศจรรย์อยู่ประเด็นหนึ่งแล้วก็ก่อให้เกิดวัดวัด วัดจีนแห่งอาจจะเป็นแห่งที่สองนะครับในแต่เป็นแห่งแรกในเมืองกังตั๋งนะครับขึ้นเหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์ของพระคังเซิงฮุ่ยและพระบรมสารีริกธาตุครับ พระคังเซิงฮุ่ยเป็นใครพระคังเซิงฮุ่ยนะครับเป็นภิกษุผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและรอบรู้หลักธรรมในคัมภีร์ต่างๆนะครับทั้งในศาสนาพุทธในศาสนาพราหมณ์แล้วก็ในลัทธิเต๋าลัทธิขงจื้อ ในเกาเซิงจ้วนหรือประวัติอุตตมสงฆ์ของพระสักยะฮุยเจียวนะครับท่านก็สันนิษฐานบ้างก็ว่าเป็นภิกษุชาวอินเดียบ้างก็ว่าเป็นภิกษุชาวตุรกีที่เดินทางมาอินเดียหรือบ้างก็ว่าท่านคังเซิงฮุ่ยเนี่ยเป็นภิกษุที่มาจากกรุงเจียวจื้อหรือบริเวณเวียดนามนะครับ แต่เข้ามาเผยแพร่ในจีนเอาเป็นว่าหลักสำคัญอยู่ที่ท่านเข้ามาเผยแพร่ศาสนาพุทธในจีนในยุคของพระเจ้าซุนกวน แล้วก็ได้โน้มน้าวพระเจ้าซุนกวนให้หันมานับถือพระพุทธศาสนาได้สำเร็จ ครับโดยก็เนื้อหาต่อไปนี้นะครับผมขออนุญาตอิงตาม คำแปลของเมธีพิทักษ์ธีรธรรมปิยพรว่องวรางกูลและพรพิมลศรีหมอกนะครับโดยผมไปหยิบมาจากงานเขียนเรื่องชีวประวัติพระคังเซิงฮุ่ยในคัมภีร์เกาเซิงจ้วนแปลการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระคังเซิงฮุ่ยในรัชสมัยพระเจ้าซุนกวนยุคสามก๊ก จากวารสารพุทธศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เริ่มจากว่า เอ่อ พระคังเซิงฮุ่ยเนี่ยครับ ท่านมาเผยแพร่หลักธรรมในเมืองกังตัง แล้วขุนนางเมืองกังตังทั้งหลายก็เห็นว่า เฮ้ย ผู้นี้เนี่ยประพฤติตนแปลกๆ ใน ในหนังสือที่แปลเนี่ยเขาแปลไว้ว่ามีคนเถื่อนเข้ามาอยู่ในแคว้น เขาเรียกตัวว่าสมณะ พฤติกรรมและการแต่งกายของเขาไม่สอดคล้องกับจารีตประเพณีของเรา ดังนั้นจึงควรเฝ้าติดตามเรื่องนี้ ขุนนางก็คือกราบทูลกับซุนกวน ซุนกวนก็เลยว่า ในสมัยของพระเจ้าฮั่นหมิงตี้เนี่ยก็เคยมีเรื่องที่ว่าพระเจ้าฮั่นหมิงตี้ส่งทูตไปตามหาเทพเจ้าคนหนึ่ง เขาใช้คำว่าเทพเจ้านะฮะ ชื่อว่าพุทธะ เห็นทีว่าจะเป็นเส้นสายเกี่ยวข้องอะไรกันมามั้ง เลยให้เรียกตัวเข้ามาถาม พอพระคังเซิงฮุ่ยเข้ามาเนี่ยครับ พระเจ้าซุนกวนก็เลยถามว่าพุทธะมีคุณวิเศษอะไรบ้าง พระคังเซิงฮุ่ยท่านก็อธิบายว่าพระคาถาพระตถาคต พระศาสดาของเราได้ปรินิพพานนานแล้ว แต่ไม่ว่าดินแดนแห่งใดก็ตาม หากมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนั้นจะมีความสว่างไสว เจริญรุ่งเรืองในอดีตกาลนานมาแล้ว อ่าครับ พระเจ้าซุนกวนได้ยินอย่างนั้นก็เลยท้าเลยครับว่า ถ้าเกิดว่ามันดีจริงงั้น หากท่านสามารถนำสรีระธาตุของพุทธะมาอยู่ในมือท่านได้ เราจะให้ท่านสร้างสถูปเพื่อเก็บรักษาสิ่งนั้นไว้ แต่หากว่าสิ่งที่ท่านพูดถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องโป้ปดมดเท็จ บ้านเมืองก็จะมีบทลงโทษตามกฎหมายที่บังคับใช้กันปกติ พระคังเซิงฮุ่ยนั้นก็รับคำนะครับ แล้วก็บอกว่าขอเวลาเจ็ดวัน แล้วก็มาปรึกษากับเหล่าลูกศิษย์ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองหรือล่มสลายขึ้นอยู่กับโอกาสนี้ หากพวกเราไม่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระบรมศาสดามาปักหลักศาสนาในดินแดนนี้ ต่อไปนี้ก็เห็นจะไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้ว ก็คือยังไงก็คงต้องตายอ่ะ ดังนั้นให้ทุ่มเทกับงานนี้ถึงที่สุดครับ พระคังเซิงฮุ่ยท่านก็พยายามนะ พยายามแล้วพยายามอีก พยายามอยู่แล้วจนเจ็ดวันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับ อ้าว แล้วเจ็ดวันต่อมาท่านก็เลยไปขอซุนกวนว่าขอเวลาอีกเจ็ดวัน ซุนกวนก็อ่ะให้ให้ ก็เจ็ดวันต่อมาก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกครับ พระเจ้าคังเซิงฮุ่ยท่านก็เลยว่า เอ้ย ขออีกครั้งละกัน พระเจ้าซุนกวนท่านก็ให้มานะว่าให้เจ็ดวันครั้งที่สาม พระคังเซิงฮุ่ยรอมาหกวันไม่เกิดอะไรขึ้นครับ จนกระทั่งวันที่เจ็ดนะครับ ในยามห้าเนี่ยครับ จู่ๆก็ได้ทุกคนก็ได้ยินเสียงก้องกังวานเหมือนวัสดุโลหะสักอย่างกระทบถูกดังมาจากข้างในโถ ท่านคังเซิงฮุ่ยรีบลุกจากที่เข้าไปพิสูจน์ด้วยตาตนเอง ในที่สุดพระบรมสารีริกธาตุก็ได้เสด็จมาอยู่กับท่านคังเซิงฮุ่ยเป็นผลสำเร็จ พระคังเซิงฮุ่ยก็เลยนำพระบรมสารีริกธาตุนี้เนี่ยครับขึ้นถวายพระเจ้าซุนกวนนะครับ ก็เกิดเรื่องราวอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆนานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระเจ้าซุนกวนเนี่ยหยิบพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาดูแล้วจะวางคืน แล้วค่อยเทลงถาดสำริด ปรากฏว่าตอนเทลงถาดสำริดเนี่ยครับ ถาดสำริดดันแตกเฉยเลยครับ พระเจ้าซุนกวนก็เลยคลางแคลงพระทัยแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เลยบอกเฮ้ยถ้าของถ้าเกิดว่ามันศักดิ์สิทธิ์มันเป็นของดีจริงต้องทดลองได้ พระเจ้าซุนกวนเลยสั่งให้เอาทั่งมาวางไว้ เอาพานวางบนทั่ง และเอาพระบรมสารีริกธาตุใส่ไว้บนพาน เตรียมให้ทุบ บอกว่าเฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงต้องทุบได้นะ พระคังเซิงฮุ่ยท่านก็เลย กล่าวกลอนบทที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นสำนวนแปลนะครับ ท่านกล่าวว่าเมฆแห่งธรรมย่อมคลุมท้องนภา ทุกหย่อมฟ้าต่างวอนขอรอหยาดฝน พุทธธรรมจงปรากฏสำแดงตน บันดาลดลคุณฤทธิ์พลิกศรัทธา ว่าแล้วก็ทุบค้อนลงไป ปรากฏว่าครับ ตัวพานที่รองรับพระบรมสารีริกธาตุก็ดี ตัวทั่งที่รองรับพานที่ตั้งอยู่ก็ดี ต่างถูกทุบบุบลงไปทั้งคู่ แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับพระบรมสารีริกธาตุเลยครับ พระเจ้าซุนกวนก็โอ้โหปลื้มใจว่าอัญเชิญมาสำเร็จเป็นของจริงของแท้แน่นอน เลือกเกิดเลื่อมใสศรัทธามาก เลยรับสั่งให้สร้างวัดและสถูปสำหรับเก็บพระบรมสารีริกธาตุ วัดที่สร้างนะครับชื่อว่าวัดเจี้ยนซู หรือแปลว่าวัดแห่งแรกก็คงจะหมายถึงวัดแห่งแรกในเมืองกังตังนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธศาสนาในยุคสามก๊กนะครับ ที่ว่ามีหลักฐานปรากฏทั้งในเอกสารฝ่ายศาสนาและเอกสารฝ่ายบ้านเมือง นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ยอมรับครับว่าอาศัยข้อมูลจากวารสารจากแหล่งต่างๆ ที่บางทีก็เป็นภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษที่ก็อ่านไม่อาจจะไม่แตกมาก อาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดในตรงนี้ ก็ขออภัยทุกท่านที่มารับชมและรับฟังไว้ณที่นี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดรบกวนคอมเมนต์ หรือใส่ข้อเสนอแนะไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปคลิปใหม่ที่ก็อาจจะอีกสักพักใหญ่อีกแล้วนะฮะ อัพคลิปแทบจะปีละครั้งเลย ก็ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์อยู่รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ